เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่องมันต้องธามกันอีกเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Wild West Gold Megaways ของค่าย Pragmatic Play กันเองคุณผู้ชม และวันนี้เราก็มากันในรูปแบบของเปิดเดียวเสียววาบนี่เองคุณผู้ชม ไม่ต้องงงนะครับผมเปิดเดียวเสียววาบ เรามาเปิดเดียวรู้เรื่องเลยนะคุณผู้ชม เรามาเงินทุน สองแสนนะคุณก็ลงไปสักครึ่งก็เลยครึ่งนิดๆนะคุณผู้ชม ซื้อ free spin เกมละแสนแปดพันนะคุณผู้ชมก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับผมสำหรับฟรีเกมมูลค่า หนึ่งแสนแปดพัน นะคุณผู้ชม ก็เปิดเดียวเสียวว่าบ้าคุณผู้ชมเปิดเดียวรู้เรื่องนะได้มันก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคุณผู้ชม อืมอืมอืมวายวายแตกในก็ได้โอ้โหแม่งไม่มีที่อะไรมาเลย เฮ้ยวายมาว่ะช่องสองแตกในให้กูหน่อยเฮ้ยแตกในว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชม ได้ลุ้นนะเนี่ย อะไรคือสาม Extra Free Spin วะคุณผู้ชม โอ้โหวายไม่ตกเลยโอ้มาแล้วว่ะ เฮ้ย กำไรปะเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมกำไรเฉย กำไรว่ะ เฮ้ยแม่งกำไรเฉยว่ะ เปิดเดียวเสียววาบเรา เฮ้ยกำไรแสนกว่าเลยนะคุณผู้ชมแตกในป่ะแตกในป่ะ เฮ้ยแตกในอีก โอ้โห รู้งี้กูเล่นแต่นานแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะ เปิดเดียวเสียววาบมาว่ะคุณผู้ชม โอ้โหกำไรแม่งอย่างเยอะอะ โอ้โหแม่งปืน ไม่น่าขาดช่องนี้เลย สองแสนหกอ่ะคุณผู้ชมซื้อหนึ่งแสนว่ะ หนึ่งแสนแปดพันได้มาสองแสนหกอ่ะคุณผู้ชม เปิดเดียวเสียววาบเราวันนี้ไม่เจ๊งนะครับผม สำหรับคอนเทนต์นี้ถ้าใครชอบนะคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ คอนเทนต์นี้นะเปิดเดียวเสียววาบนะคุณผู้ชมเปิดเดียวรู้เรื่องนะครับผมไม่ต้องเล่นอะไรนานนะคุณผู้ชม โอ้สำหรับรอบนี้แม่งกำไรเยอะจัดว่ะคุณผู้ชม ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม